สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือน สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะคะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่าเนาะ อ่ะ ใครที่ดูอาจารย์จบจนท้ายคลิปเลยนะ อาจารย์จะมีของแจกท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมดูให้จบกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ความรักกันก่อนเลย ความรักของคนโสดนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะ จะมีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาคุยนะ แต่ว่าเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ย อืม ยังไม่ค่อยอยากจะโฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ช่วงนี้เนี่ย ส่วนมากเนี่ย คุณชอบที่จะรับบทเป็นแม่สื่อให้เพื่อน หรือว่ามีคนเข้ามาปรึกษาคุณเยอะเรื่องความรักนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็เสี่ยงด้วยเช่นกัน เสี่ยงที่จะเจอความสัมพันธ์ที่ต้องมีการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดรีบถอนตัวออกมาได้ก่อนก็จะดีเสียกว่านะคะ มีเสน่ห์ก็จริงแต่ว่าให้ระวังด้วยนะว่าคนที่เข้ามาจะดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใจร้อนเนาะ คนโสดเนาะ ต่อไปคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่นะคะ คุณทั้งสองคนเนี่ยรับรู้มาตลอดนะคะ ว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยทั้งรักกันทั้งห่วงกันมาก แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนว่า โดนบังคับมากเกินไปอ่ะ จนทำให้อีกฝ่ายอ่ะรู้สึกอึดอัดนะคะ อืม เหมือนคุณต้องยอมยอมกันบ้างนะคะ อย่าอะไรที่ยอมได้ก็ต้องยอมกันบ้าง อย่าไปบังคับเขามากเกินไปนะคะ ให้ลองหาลูกเล่น ลูกอ้อน หรือคำหยอด คำหวาน เอ่อ มาใช้ดูบ้างนะคะ ความรักของคุณเนี่ยจะได้มุ้งมิ้ง แล้วก็มีสีสันกันมากขึ้นนะคะ ชีวิตรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้หันมาดูแลใส่ใจคู่ของคุณนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปมาเรื่องการงานกันบ้างค่ะ การงานนะคะ อืม คุณพยายามมากๆเลยนะในช่วงเนี้ย บางคนก็มีความคิดอยากหางานใหม่ หรือว่าบางคนก็หางานใหม่รอไว้แล้วนะ เพราะว่าเหมือนกับคนในทีมเนี่ยเหนื่อย ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลยนะ เหมือนคุณต้องแบกภาระทุกอย่างอะอยู่ตัวคนเดียวนะ แต่คุณเชื่อเถอะว่าความพยายาม ความอดทนของคุณนะคะ มันจะเกิดผลในที่สุดนะ เพราะว่าเจ้านายเนี่ยเขาจะเมตตาคุณนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยจะได้รับคำชม หรือรางวัลพิเศษจากการทำงานด้วยนะคะ เพราะเขาเห็นถึงความพยายามของคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อดทนแล้วก็สู้ให้ผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ แล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นนะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงิน เหมือนช่วงนี้มรสุมหนี้สินรุมเร้ามากๆเลยนะ ค่าใช้จ่ายเนี่ย ส่วนไหนที่ยังไม่จำเป็นนะคะ ให้คุณเนี่ยตัดทิ้งออกไปก่อนนะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ อาจจะต้องมีการปรับแผนโครงสร้างหนี้ เพราะว่าการเงินของคุณเนี่ยยังไม่นิ่งนะ จะต้องวางแผนเนี่ยให้รอบคอบมากกว่านี้นะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ คุณยังจะประคับประคองเรื่องเงินของคุณแล้วก็ค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยไปได้ตลอดรอดฝั่งแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินคุณด้วยนะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้นะ ต่อไปมาดูกันที่สุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพนะคะ ระวังโรคที่เกี่ยวกับเส้นประสาท ออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังเรื้อรังนะคะ หรืออาจจะมีอาการปวดบริเวณแขน ฝ่ามือ หรือนิ้วล็อกนั่นเองนะคะ เกิดจากการทำงานหนักของคุณนะ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเตือนว่าให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ระวังกันด้วยนะเรื่องสุขภาพค่ะ อ่ะ มาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างนะว่าช่วงนี้คุณมีโชคลาภกันบ้างหรือเปล่า มีโอกาสได้เงินที่รอคอยมานานนะคะ ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยก็ยังพอมีบ้างให้รุ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็อย่าซื้อเยอะนะ เพราะว่ายิ่ง โลภมากเนี่ยก็ยิ่งจะไม่ได้นะคะ ให้ลองแวะซื้อลอตเตอรี่ข้างทางนะคะ เผื่อจะมีโชคติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะ ใครที่สนใจดูดวงกับอาจารย์นะคะ พิเศษเลยใครที่ทักมาในเดือนนี้นะคะ แล้วบอกว่าตามมาจาก YouTube นะ อาจารย์จะแจก วอลเปเปอร์ เสริมดวงฟรีกันไปเลยนะ ปกติ วอลเปเปอร์ ของอาจารย์นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่ทักมาในช่วงเดือนนี้แล้วบอกว่าตามมาจาก YouTube อาจารย์จะแจกไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อย่าลืมทักกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ